สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Rage of Demon King นะครับก็คือวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือจะมาสุ่มกาชานะครับ กาชาปกติเลยนะครับ ตอนนี้เก็บตั๋วได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ใบนะครับ จากการเติมแล้วก็เล่นด่านต่างๆ แล้วก็จากการที่ตัวเกมแจกนิดหน่อยนะครับ ก็หามาได้แค่นี้นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ใบนะครับเดินก็สุ่มไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะหาอ่าเอาตัวอะไรดีนะครับผมทุกคน แต่ก็คือดากอนจีเนี่ยผมสามารถทำดาวฟ้าได้เลยนะครับ แต่ว่าขาดฮีโร่ธาตุน้ำเนี่ยอ่าห้าดาวเนี่ยต้องใช้หกตัวเลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวหานี้เพิ่มนะครับสามสี่ตัวนะครับ แล้วก็ที่ผมอยากได้นะครับก็คือนี่เลยนะครับกียูที่แนะนำไปนะครับ ก็คือแบบ damage แรงมากนะตัวนี้นะครับ ก็เออยังไงก็ขอสักตัวหนึ่งเนี่ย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 ถ้า ก็ถ้าผมได้มาสักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับกียูตัวเดียวเนี่ย ผมทำดาวแดงได้เลยนะ ผมยังห้าดาวแบบกระปุกง่อยอยู่เลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับชิโนบุนะครับที่อยากได้นะครับซึ่งเคียวจูโร่ก็อยากได้อยู่นะครับ แต่ว่าเคนจิโร่มีดำแล้วนะครับ ก็อ่าเอานี่นะ เอ้ย ผมขึ้นได้แล้วนี่หว่านะครับ ก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับอ่ะอ่าทันจิโร่แดนเนี่ยผมว่าเห็นมีคนบอกว่าธาตุน้ำเนี่ยจะดีกว่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ก็อยากสุ่มให้มันได้ธาตุน้ำไว้ละกันนะครับทุกคนอ่ะก็มีกิยูนะครับทันจิโร่เวอร์ชันอ่าปานวาลีนะครับ แล้วก็ชิโนบุนะครับ ประมาณนี้นะ ตัวที่อยากได้นะครับ ตัวที่เหลือมุยทามายโยะก็ใครมือใหม่เนี่ยก็ใช้ทามายโยะแทนอ่าชิโนบุก่อนก็ได้นะครับอืมประมาณนี้เลยนะครับ ตัวที่เหลือผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเรื่อง rank เนี่ยจากที่ผมเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็ตกมาอ่าเอ่อ power เนี่ยตกมาอันดับสิบห้านะครับ story นะครับ ไม่ได้ดันนะครับเลเวลเขาไปไวมากเลยนะครับ arena เนี่ยจาก top สิบนะครับ ตกมายี่สิบแปดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวสุ่มตัวรอบนี้ก่อนนะครับอ่ะขออนุญาตปิดแป๊บนึงนะ ถ้าสุ่มตัวรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวไปอัพดาวแล้วไปเล่น rank นะครับ เพราะว่าเออแพ็คอะไรมามันก็มาใหม่นะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่ากิจกรรมอะไรจะเข้าบ้างนะ แต่ผมเห็นนี่นะครับแชมเปี้ยนชิพไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นอะไรนะครับ อืม เนี่ยเริ่มในอีกสามสิบสี่ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะ ก็รอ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 ไปนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับผมเดี๋ยวผมเปิดบัตรแดงทิ้งไปก่อนนะครับซึ่งผมอ่า อัพตุนก็อยากได้นะครับใบก็อยากได้นะแต่ว่าผมตุ่มไอ้นี่มาแล้วนะครับทางด้านของน้ำนะครับ ก็ยี่สิบหกรอบการันตีนะครับ Golden Hero นะครับ อืมไป ก็ตุ่มไปนะครับการ์ดเหลือนะครับอืม ได้นี่มานะครับอืมระดับ R หรือเปล่า ตุ่มอีกรอบครับอือหือเหมือนเดิม ไปขอเหอะโอ้โหเกลือนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่านี่การันตีหรือเปล่านะครับก็น่าจะเลือกได้เลยแหละนะครับเดี๋ยวเรามาไฮไลท์ของเราดีกว่านะครับไปเลยดีกว่าไหมครับ ไม่แน่ใจว่านะว่ากล่องนี้จะถึงการันตีไหมนะครับมีในคลังอีกอันนี้น่าจะเลือกตัวได้นะ ไปเดี๋ยวผมขอ อ่าตุ่มหกรอบก่อนนะครับเผื่อได้ เอส เอส อาร์ นะครับเพราะว่าเห็นในกลุ่มนะครับ ตุ่มทีละรอบเนี่ยดวงดีกันมากเลยนะครับ โอ้ my god พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับได้ตัวที่อยากได้มาอัพแล้วนะครับ โอเค ดีใจนะครับ ไป ผมว่าตุ่มทีละรอบก็ได้อยู่นะครับไป ไม่ได้แล้วนะไปครับสิบรอบนะครับก็ ก็คือเท่าที่ผมตุ่มมาเนี่ยนะครับ อ่าถ้ามีตัว เอส อาร์ ออกเนี่ยนะครับอ่าติบติบตั๋วเนี่ยมันจะการันตี เอส อาร์ ตัวเดียวนะครับแต่ถ้าดวงดีหน่อยก็ได้ เอส เอส อาร์ เลยนะครับนี่นะได้มาแล้ว เอส อาร์ ตัวหนึ่ง คุ้มไหมเนี่ย นะครับทุกการตุ่มสิบรอบเนี่ยจะได้ เอส อาร์ แน่นอนนะครับไป อันนี้ก็รอบแรกผ่านไปนะครับรอบที่สองไป มาเหอะกิว เอส อาร์ ยังไม่ออกโอ้โหดาบิโตะมาว่ะทุกคนไม่เป็นไรนะก็ได้ห้าดาวธาตุน้ำนะเดี๋ยวเอาไปอัพดากอนจีเป็นดาวฟ้าเลยละกันนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมแบ่งเปิดทีละรอบบ้างนะครับไป ขอนะครับกิยู ชิโนบุไป กิยูชิโนบุมา มาหน่อยมาหน่อย กินยามาว่ะ โอ้ได้ลุยนะครับ เอส อาร์ มาแล้วนะครับก็ไม่ต้องหวังแล้วนะครับเกลือล้วนๆนะครับ ไปครับ รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่ที่รู้ๆขอกิยู ชิโนบุ มากำอุ้ยได้ทำมาโยว่ะทุกคน แต่ผมมีแล้วนะครับอ่าไม่เป็นไรเอามาไว้ก่อนก็ได้นะครับ อืม เอส อาร์ ถือว่าออกดีอยู่นะครับ ได้อีกไหมอีกตัวไหมโอ้โห อ่าได้ทามาโยมานะครับไป ไปเลย เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ โอ้โหมาโกโมมาแล้วนะครับเป็น เอส อาร์ นะ โอเคก็เกลือไปนะครับ ก็เอามาก็ได้นะตัวธาตุน้ำเนี่ยเอาไว้อัพนะครับยิ่งจำเป็นนะครับถ้าจะอัพเป็นดาวเยอะๆเนี่ยนะครับตัวห้าดาวแต่ละธาตุเนี่ยนะครับใช้เยอะจริงนะอย่าเพิ่งเอาไปย่อยนะ อุ้ยโอ้ยมันต้องแบบนี้ เฮ้ยได้มาสองตัวแล้วนะครับขอกิยูบ้างเหอะ ได้ไหมชิโนบุกิยูก็ได้เหลือต้องร้อยกว่าใบนะ ป๊าบอือหือมา กิยูเอาหน่อยเถอะนะครับอยากหกดาวแล้วนะครับอยากดาวแดงแล้ว นะครับมีอิโนตุเกะ เอส อาร์ โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปครับ ไปกิยูมาหน่อยเถอะนะครับอยากได้มากๆ เอส อาร์ ไม่ต้องออกนะโอ้โหเอ็นมูมา มาไหมมาไหม ไม่มาเลยครับ ดวงดวงน่าจะหมดไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอตุ่มแบบหนึ่งใบนะครับสักสิบรอบนะครับเผื่อได้ เอส เอส อาร์ นะครับ <laughs> อุ้ยโอ้โหตกใจหมด สิบรอบเหมือนจะอุ้ย <laughs> อุ้ยสุ่มรอบ สุ่มทีละใบเนี่ยมันดวงดีจังเลยนะดากอนจีเนี่ยตัวนี้เป็นแท้งที่ปั้นง่ายนะอ่ะผมขึ้นดาวฟ้าแล้วแหละนะคลิปนี้ นะครับ เกนยะ ออกไหมขออีกขออีก กิยูมานะเหอะ โอ้โหเกลือมากครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย โอเคไม่เป็นไรไปดึกรอบเหมือนเดิม โอ้ my god นะครับแต่ได้ทันจิโร่ทันน้ำมาแล้วดอกสามตัวแล้วนะ โอ้ยโนตุเกะมาทำไมข้ามไปเลยครับ มาหกสิบใบสุดท้ายครับมาเถอะกิยูชิโนบุอะไรก็ได้นะ โอ้โหตั้งหลายร้อยใบ ขอหน่อยเถอะนะครับโอ้ยตกใจหมดได้ เคียวจูโร่นะครับรักเสาหลักโอเค ได้อยู่นะปั้นไว้ก่อนปั้นไปก่อน โอเคครับ คลิปนี้ก็ถือว่าไปขอหนึ่งใบแล้วกันนะครับเผื่อแตก เผื่อตึงๆออกมา โอ้โหอย่าหาทำ อ้า ออกแล้วนะ เอส อาร์ อุ้ยตกใจหมด <laughs> ไปมากิยูหรือว่าชิโนบุก็ได้นะครับขอละผมขอแล้วครับเกมจะได้ไปต่อนะครับจะได้ เฮ้ย เอส อาร์ ไม่ออกเลยเฮ้ย เอส อาร์ โอ้โห ตัวสุดท้ายนึกว่า เอส เอส อาร์ นะครับแต่เป็น เอส อาร์ ไปครับไม่รู้ว่าจะเอากล่องไปเลือกไอ้นี่นะกิยูนะครับ damage แรงนะ แต่ถ้าได้จากนี้ก็จะได้เลือกตัวอื่นนะครับเฮ้ย เอส อาร์ โอ้ โห เกลือมาก <laughs> นะครับไป อีกสองรอบสุดท้ายนะครับ เอส อาร์ ไม่ต้องมานะ เอส อาร์ ไม่ต้องมาเอา เอส เอส อาร์ เอส อาร์ ไม่ต้องมานะ เอส อาร์ มันชอบตกตัวสุดท้ายรุนนะครับอ่ะผมขอเปิดทีละใบแล้วกันนะครับไหนๆก็เกลือแล้ว นะครับ การันตีมาดิ เอส เอส อาร์ มาดิ <laughs> โอ้โห การันตี เอส อาร์ นะครับ โอเค เกลือตาม นั่นแหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมีกล่องนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองเปิดไป โอ้โห เนี่ยตึกโก กิวมาไหม โห ไม่มาเลยอะ โอเค เกลือตามระเบียบครับทุกคน อ่ะ แล้วนี่ผมก็ต้องเหลืออีกห้ากล่องอะ <laughs> โอเค ถึงจะเลือกได้นะครับ เลือกเป็นกิวนะครับ มีไหม โอ้โห ไม่มีอีก ต้องเลือกอะไรเนี่ย โอ้ my god นะครับ โห โคตรเกลือเลยครับทุกคน โอ้โห แต่ได้ทันจิโร่น้ำมานะครับ ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า อ่ะ <laughs> กิยูแบบไม่ได้อัพสักทีนะครับ อ่า อ่ะ ทันจิโร่น้ำก็ได้อัพแล้วนะครับ ไป โอ้ แล้วแพ็คก็เด้งนะครับ ตอนนี้หินผมค่อนข้างที่จะดองอะไรไว้เยอะเลยนะครับ ดากอนจีไป สามสี่ห้าหกได้เวลาปลดปล่อยแล้วครับ หลังจากดองมานาน ดับมาแล้ว ดีใจไหม เฮ้ย ได้ช่องรูนเพิ่มครับ ใส่ไปก่อนนะ รูนเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะมีตุ่มรูนไหมนะครับ ในอนาคตนะ อ่ะ ผมยังใช้เลเวลเทียมอยู่เลยนะอันนี้ เอ่อ อ๋อ อัพได้ต่อนะครับ แต่ว่าทันจิโร่น้ำผมว่ายังนะครับ อารีเลยก็ได้มั้งนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปคิดอีกทีนะครับ เพราะว่าได้ทันจิโร่น้ำมาเยอะเหมือนกันนะ ก็ทันจิโร่น้ำเนี่ยน่าจะได้อัพสักสี่ดาวดาวฟ้าเลยมั้งนะครับ ก็น่าจะรี อ่า ทันจิโร่แดน นะครับ เวอร์ชันนี้ไปนะครับ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ รอดูก่อนนะ แล้วเราก็ได้มาอีก นี่นะครับ ดากอนจิเบิ้ลนะครับ เรเอ่อ เคียวจิโร่ต่อ เคียวจิโร่ทามาโยะนะครับ ชิโนบุกิยูไม่ออกเลยนะครับ อยู่ห้าดาวแบบนั้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยว เออ เดี๋ยวต้องเปิดหาให้ได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรมากครับ ดูก่อนเผื่อได้ตั๋วเพิ่ม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรมากครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวไป ลง arena ต่อนะครับ อืม ไม่ไม่น่าไม่น่ามีอะไรเพิ่มเลย ดูฮอนก่อนนะ ต้องมาเช็คเรื่อยๆนะครับ เผื่ออะไรอัพได้แล้วนะ เอ่อ เคียวจิโร่ผมอัพเป็น เอส เอส อาร์ ได้เหรอ เอ้ยไม่ดิ อ๋อเป็นดาวแดงนะ บางตัวผมก็อัพเป็นดาวแดงได้แล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้นะครับว่าตัวนั้นจะเอามาใช้อีกทีหรือเปล่านะ ถ้าไม่ใช้ก็จะไม่ค่อยอัพนะครับ เออ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เกลือๆตามกันไปนะครับ เฮ้ย มันขาดอีกหนึ่งใบนะเนี่ย เออ เกลือๆไป แค่นั้นแหละ นะครับ เอ่อ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเลือกได้เลยหรือเปล่า หรือว่าแรนดอมวะ เขาเลยฮะติดชาร์จ and combine into the hero sheet เอ้ยแรนดอมมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้อะไรนะ อ๋อ เป็นเลือกครับ การันตีคือเลือกได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวคิดดูก่อนนะครับ ว่าจะเลือกตัวอะไรนะครับ ถ้าไม่มีกิยูก็น่าจะเป็นเลือกชิโนบุนะครับทำหกดาวนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย